เอาละฮะก็สวัสดีชาว Dr.stone ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมต่อ NEKO MIMI บรรยายเมะวันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหา Dr.stone ฉบับมังงะตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดความเดิมตอนที่แล้วสงครามน่านฟ้าชัยชนะได้ตกเป็นของริวซุยแต่ทว่าคนที่ขับนั้นไม่ใช่สแตนรีกลับกลายเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นตัวล่อเท่านั้นส่วนสแตนรีได้ทำการยึดเรือเพอร์ซิอัสเรียบร้อยฝั่งหน่วยต่อสู้ของอาณาจักรวิทยาศาสตร์เองก็ทำการบุกถึงตัวเซโนเรียบร้อยเช่นกันแต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือ True Wallet ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยโอเคเข้าเรื่องด็อกเตอร์เซโนนี่ถึงกับงงเลยเฮ้ยพวกแกมาได้อย่างไรกันเสียงปืนคนยามก็ไม่มีนี่มาจากท้องฟ้าเหรอไม่สิมาใต้ดินงั้นเหรอเซโนนี่ถึงกับอึ้งไปเลยเมื่อเดาถูกว่าอีกฝ่ายขุดหลุมมาบุกจริงๆเนี่ยใครมันบ้าคิดจะทำกันล่ะก็มีแต่พวกหน่วยต่อสู้เท่านั้นแหละแม่งบ้าจริงๆย้อนกลับไปก่อนที่เจอเซโนสักแป๊บหนึ่งช่วงเวลานั้นหน่วยต่อสู้ได้คำนวณพลาดเล็กน้อยเลยโผล่มาที่คอกวัวในปราสาทที่นั่นเขาได้พบกับข้าวโพดหัวบุบที่เป็นอาหารให้กับวัวโครมดูตื่นเต้นมากในการเจอข้าวโพดครั้งนี้โคฮาคุก็บอกหนึ่งในภารกิจพวกเราคือจับตัวเซโนและดำเนินการปลูกข้าวโพดทำน้ำยาฟื้นฟูเท่าที่ต้องการเพื่อช่วยคนบนโลกไงล่ะสิ่งนี้นั่นเองคือภารกิจที่อาณาจักรวิทยาศาสตร์ต้องทำให้ได้เมื่อเดินไปสักพักและแล้วพวกเขาก็ได้พบกับประตูกับยามเฝ้าอีกสองคนสุยกาจังจึงเรียกร้องความสนใจมาที่เธอซะเลยโดยการกลิ้งกลิ้งไปลูกน้องเซโนก็เห็นเข้าพอดีเฮ้ยมันตัวอะไรวะน่ะเจนี่เห็นดังนั้นเลยเรียกความสนใจมาที่ตัวเองบ้างโดยการทำเป็นปวดท้องเซโนอาจจะช่วยฉันได้ก็ได้นะและก็อ้วกแม่งตรงนั้นเลยแต่ทว่าน้ำอ้วกนั้นจริงๆแล้วมันเป็นแค่ไพ่เท่านั้นเองเมื่อศัตรูเผลอโคฮาคุกับเฮียวกะเลยจัดการยามเฝ้าประตูอย่างง่ายดาย ทีนี้ก็ถึงเวลาเข้าประตูโคฮาคุเปิดประตูไปปุ๊บมีแต่ชายกล้ามโตนี่เต็มไปหมดเลยสึกสะเลยห้ามซะก่อนเฮ้ยน้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่จัดการเองแน่นอนว่าสึกสะชนะขาดลอยจากนั้นหน่วยต่อสู้ก็มาถึงตัวเซโนสำเร็จส่วนโครมที่เห็นสิ่งต่างๆในห้องของเซโนนั้นถึงกับอึ้งไปเลยนี่มันเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ของจริงล่ะเซโนเห็นท่าทีของโครมเข้าก็มีพูดว่านี่นายหรือว่าจะเป็นเขาพูดไม่ทันจบประโยคเสียงเตือนภัยถึงยามเฝ้าทุกๆคนก็ดังซะก่อนตอนนี้เวลาของหน่วยต่อสู้เหลือน้อยเต็มทีแล้วถ้าอยู่นานกว่านี้อาจจะถูกจับได้ก็ได้โคฮาคุจึงรีบมัดตัวเซโนแล้วแบกออกมาเองซะเลยนางแบกมือเดียวด้วยนะนั่นแรงคนหรือแรงควายวะเนี่ยโอ้โห มึงแม่งแบกเซโน่มือเดียวอ่ะแม่งเบาเกินเกมที่ตามมาในหลุมก็บอกพวกยามจะเข้ามาในหลุมได้นะแบบนี้เรื่องนั้นโครมได้เตรียมแผนจัดการเรียบร้อยแล้วโดยการจุดระเบิดเพื่อส่งเรือที่ใส่เซโน่ไปตามรางที่ขุดทางปราสาทก็จะถูกปิดด้วยแต่ปัญหาคือจะต้องมีคนอยู่จุดระเบิดกับเซโน่ด้วยคือโครมนั่นแหละโครมแม่งดันลืมคิดไปต้องมีคนจุดด้วยนี่หว่าคนอื่นก็วิ่งไปทางเข้าเรียบร้อยเหลือโครมไว้จุดระเบิดเท่านั้นโครมก็ทำการจุดไปเรือพุ่งไปอย่างรวดเร็วแต่ทว่าปัญหาก็เกิดแรงระเบิดมันสั่นสะเทือนแรงเกินไปจนดินทางเข้าถล่มลงมาปิดทางซะได้ทำให้โครมกับเซโนติดอยู่ท่ามกลางระหว่างสองฝั่งและอยู่ด้วยกันสองคนเท่านั้นฝั่งลูกน้องเซโนก็เสนอให้หาทางเข้าที่พวกนั้นเข้ามาดีกว่าไหมครับซึ่งนั่นก็เป็นวิธีที่ดีแต่เบอร์ดี้เห็นว่าขณะที่ค้นหาพวกข้างบนคนที่ติดอาจจะตายเพราะขาดอากาศก็ได้จึงเกิดการแข่งขุดหลุมใครถึงตรงกลางไปเจอพวกโครมหรือเซโนก่อนคือผู้ชนะส่วนคนที่ติดโครมดิ้นรนทำทางออกต่อไปโดยใช้ไม้ที่มีเหล็กนำมาขุดทำทางระหว่างที่โครมขุดไปเซโนก็พูดขึ้นมาว่าโครมนายสืบเชื้อสายมาจากผู้รอดชีวิตสินะก็คือลูกหลานเบียคุยะนั่นแหละการขุดหลุมสร้างรถกระเช้าในยุคหินนี้ใช่แล้วมันคือความงดงามอาริแกนนายมีสติปัญญาที่ดีมีเหตุมีผลรู้ต้องขุดไปทางไหนมุ่งเป้าไปที่ด้านใดทั้งเรือของนายและพันธมิตรของพวกนายโดนสแตนรียึดไปแล้วโคมได้ยินดังนั้นรู้สึกตกใจมากที่เรือเพอร์ซิอัสถูกยึดไปเซโนยังคงพูดต่อสงครามมันจบแล้วล่ะฉันไม่มีเจตนาพรากชีวิตใครนี่คือโลกใบใหม่ฉันคือผู้ปกครองทั้งหมดมันมีไว้สำหรับคนแบบนายโครมมาเป็นพวกฉันเถอะโครมก็ถามกลับทำไมนายต้องเป็นผู้ปกครองด้วยเซโนเลยอธิบายถึงการเรียนรู้ในโลกเก่าๆทั้งการเมืองพละกำลังพลังเหล่านั้นไม่มีใครรู้คุณค่าที่แท้จริงของวิทยาศาสตร์เลยโครมก็พอเข้าใจเรื่องนี้บ้างอย่างแมกมาเนี่ยก็บ้าใช้แต่กำลังทำอะไรบ้าๆเซโนโน้มน้าวจะเอาโครมเป็นพวกให้ได้ถึงขนาดยกตำแหน่งผู้บัญชาการให้เลยโครมจึงปฏิเสธไปอย่างแน่วแน่มั่นใจว่าฉันไม่รับมันหรอกเส้นทางที่ต่างกันมันไม่ได้บอกว่าพวกนั้นโง่ไม่ใช่หรือไงฉันไม่ได้สูงส่งขนาดตัดสินผู้คนที่พวกเขาเป็นหรอกนะเจอคำตอบนั้นเข้าไปเซโนนี่อึ้งไปเลยและแล้วไม้ที่โครมใช้ขุดนั้นก็ปะทะกับหัวสว่านไทจูทั้งสองจึงได้พบกันอีกครั้งแล้วโครมก็รีบโทรศัพท์ไปบอกความสำเร็จครั้งนี้ทันทีจับเป้าหมายสำเร็จแล้วและนี่ก็เป็นเนื้อหา Dr.stone ฉบับมังงะตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าไรโยดาเซตไลน์